เริ่มแล้ว พนมนาคา ละครใหม่ช่องวัน สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับละครใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ของช่องวันเขาเลย ก็คือละครเรื่องพนมนาคา ซึ่งละครเรื่องนี้นะคะก็วางตัวนางเอกกรีนอัษฎาพร ซึ่งตอนนี้นะคะทางช่องเนี่ยเขาก็ได้อัปเดตความคืบหน้า ซึ่งเราก็จะได้เห็นนักแสดงนำผู้กำกับนะคะ เขาไปรวมตัวกันเพื่อเตรียมที่จะอ่านบทก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำจริง ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ได้ผู้กำกับมากฝีมือ สันสีแก้วหล่อมากำกับเรื่องนี้ให้ และทีมเขียนบทมากฝีมือ จากละครเรื่องวันทอง ละครเรื่องพนมนาคา ก็นำโดยนักแสดงมากฝีมือ กรีนอัษฎาพร ตีพลพัฒน์เพชรโบราณิน ก้องวิทยา และหญิงหญิงสรุชา แล้วก็นักแสดงมากฝีมืออีกเพียบเลยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะก็เป็นการมาอัปเดตเกี่ยวกับละครใหม่ของช่องวัน ถ้าช่องวันมีละครใหม่มาเพิ่ม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ซึ่งเราเนี่ยไม่สบายนะคะ เสียงก็เลยอาจจะแปลกๆไป ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย